สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ในช่อง SagiriCH Channel นะครับ วันนี้เราก็อยู่ในเซิร์ฟ ห้าห้าห้า กันนะครับ วันนี้เราก็จะพามารีวิววันที่ หกสิบสาม กันนะ อันดับพลังตอนนี้ก็อยู่อันดับที่ สามสิบสาม นะครับ ก็ตกมาเยอะนะ เพราะพลังไม่ค่อยขึ้นเลยนะครับ พลังตอนนี้ก็อยู่ที่ ห้าล้านสองแสน นะ เราก็ไม่ได้ลงคลิปมานานมากเลยนะครับ ในเซิร์ฟนี้นะ แล้วก็จะพามาสุ่มตั๋วแดงล่าโคคิสึเหมือนเดิมนะครับ ก็ขาดอีกใบหนึ่งนะ อ๋อ เดี๋ยวเรามาปลดไอ้นี่ด้วยนะครับ ภารกิจเนื้อเรื่องนะ ของโบลอสนะครับ ถึงบทสุดท้ายแล้วนะ บทที่สิบแปดนะครับ ก็อย่างแรกเดี๋ยวผมพาไปเล่นบทเนื้อเรื่องก่อนเลยนะ แบบรวดเร็วนะครับ ชึบตอนนี้เราก็ได้เล่นบทเนื้อเรื่องเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมารับรางวัลตั๋วแดงสิบใบเลยนะ ฮะ ตั๋วแดงสองใบนะครับ ก็รวมกันเป็นสิบเอ็ดใบนะ เราก็จะมาล่าโกเกสึเพื่อทำ เอส อาร์ บอร์ดนะครับ ตอนนี้ก็สองเดือนแล้วยังไม่ได้เลยนะ วันนี้ก็มีโซนิกมานะครับ เป็นโซนิก ยู อาร์ นะ ผมก็ข้ามนะครับ เพราะตั๋วไม่พอนะ ก็เดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยนะครับ ชึบขอให้มันเป็นโกเคสึนะครับ เพราะว่าเราโดนตบมามากแล้วนะ เพราะว่าเราไม่มีโกเคสึนะครับ หลายคนเขามีแล้วนะ ผมต่อยนะครับ น่าจะไม่มานะ สีม่วงนะครับ เพราะว่ามันไม่ค่อยกระตุกนะครับ ถ้าสีทองมามันส่วนมากมันจะกระตุกนะ ก็เกลือไปนะครับ ต่อมาเดี๋ยวผมพาไปรีวิว ไอ ดี วันนี้กันนะมาอัปเดต ไอ ดี ในเซิร์ฟห้าห้านะครับ เพราะว่าเราไม่ได้อัปเดต ไอ ดี นี้มานานมากเลยนะ
もう一回シー 級から出直したらどうかしら。
ถ้าตอนนี้ก็พลังหนึ่งล้านหก
もう一回シー級から出直したらどうかしら。
แสนนะครับ ของก็เหมือนเดิมเลยนะ เพราะว่าไม่ค่อยมีของอะไรเพิ่มมานะครับ
何それ、くだらないな。
ใช่สิ เดี๋ยวผมพาไปเปิดของทองนะครับ ก็อยู่นี่นะ เป็นพวกเซตอัศวินป่าเถื่อนแล้วก็สุสูนะครับ ขอให้เป็นค่าที่เล่นได้นะ เป็นเสื้อก่อนนะครับเป็น เอช พี โจมตีนะ เพราะไม่น่าได้ใช้นะครับ ส่วนกล่องนี้ก็ เฮ้ย ส่วนกล่องนี้เราก็ยังเปิดไม่ได้นะ เพราะว่าเราต้องเวลแปดสิบสองนะครับ ถ้าเปิดได้เดี๋ยวผมพามาสุ่มตัวม่วงนะในนี้นะ ตอนนี้ก็เกลือไปที่เรียบร้อยแล้วก็พามาดูนะครับ ตอนนี้ โกเคสึผมก็พร้อมแล้วนะ เดี๋ยวขาดแค่ตัวนะครับ ตอนนี้ก็มีลูกแก้วแล้วนะ ส่วน part ก็ อีกไม่กี่วันเดี๋ยว part ตัวต่อไปก็เป็นแฟตนะครับ เดี๋ยวแฟตก็เข้ามาใน support แล้วนะ เวล support ตอนนี้ก็อยู่เวลที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่นะครับ เดี๋ยวรอรอแฟตมาแล้วก็เติมแฟตเพิ่มนะ หินแฟตน่าจะหายากนะครับ แล้วก็ต้องหาตัวมันอีกนะ เราก็จะพามาดูอันดับกันนะ อันดับตอนนี้ผมก็ได้บอกไปแล้วนะครับ ส่วนอันดับกิวก็อยู่อันดับที่สามนะ ไอ้กิวนีโอก็ไปรวมกับรวมคนคนบิดแล้วนะ รวมพลคนบิดนะ อันนี้นะครับเป็นกิวเก่าเขานะ แล้วเขาไปรวมในกิวอันดับหนึ่งนี่นะครับ กิวเราก็ขึ้นมาอันดับสามได้นะ แล้วก็ดึงคนเข้ามาสักหน่อยนะครับ ก็อยู่อันดับสามนะ ตัวละครสุดเก่งอยู่อันดับที่สามสิบนะครับ ผ่านด่านอยู่อันดับที่ห้าสิบหกนะ กิวตอนนี้ก็เรามีแชทกิวด้วยนะครับ ถ้ากิวว่างก็ขอเข้ามาได้นะครับ ตอนนี้ก็ใกล้เวลเจ็ดแล้วนะ อีกนิดนึงนะครับ วันนี้ก็มีชิงชัยกิวด้วยนะ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ เจอกับกิว อะไรไม่รู้ ตอนนี้เราก็ได้เปรียบมากเลยนะครับ คะแนนอยู่ที่ เจ็ดหมื่นหกพัน นะ เขาอยู่แค่สามร้อยเองนะครับ ก็น่าจะชนะไปชิวๆนะ อันดับก็เจ็ดสิบห้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะ แล้วก็ขอฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย
不愉快消えて。